ลาลาลา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ทะเลที่ชะอำ
อัมอัมอัม
โอ้ทะเลสวยมากเลยนะ
หนู
เราเราเป็นเด็กดอยใช่ไหมคะ
ไม่เราเป็นคนเชียงราย
เรา เราเป็นเด็กดอยเชียงราย เราก็เลยมาเที่ยวทะเลหน่อยสิ ปีไหนได้มาหนึ่งครั้งนะ โอ้โหย
ปิดเทอมแล้ว
ดีใจจังเลย ปิดเทอมแล้วได้มาเที่ยวทะเล เอาดูจ๊ะจ๋าทำอะไร
แม่จิ๊บดูสิฝังเท้าตัวเอง
หื
ดูสิฝังเท้าตัว
โอ้จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าจะตื่นเต้นกว่าเพื่อนเลยนะ ได้มาเที่ยวทะเลนะ
อุ้ยอ้าวฉีกอ่ะ
ใช่ไหมตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นมากกว่าตื่นในสามโลกเลย
ตื่น ตื่นเต้นมากกว่าในสามโลกเลยดีใจ ตอนนี้อยู่กับพี่ภูมินะคะ
เดี๋ยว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 เจ้าหอยยักษ์
พี่ภูมิ
มีอันนี้ไม่ใหญ่
ตะกี้บอกว่าไงนะ ได้ข่าวว่า วางแผนแกล้งจ๊ะจ๋าใช่ไหมทำอะไรนะ
อันนี้รองเท้าจ๊ะจ๋า
เรารองเท้าจ๊ะจ๋า
จะโยนในทะเล
เอาเอารองเท้าจ๊ะจ๋าแกล้งจ๊ะจ๋ารองเท้าโยนทะเลใช่ไหมเอาล่ะอันนี้รองเท้าจ๊ะจ๋านะคะ พี่ภูมิจะแกล้งน้องหน่อยนะไปโยนทะเลเลยนะ
เดี๋ยวหาไปหาก่อนไอ้ค่ะ
จ๊ะจ๋ากำลังเล่นน้ำสนุกเลย
อาจารย์เสร็จแล้ว ว้าว
จ๊ะจ๋า เล่นอะไรโยนหินอีกละ
โยน
แข่งโยนหิน
หอยอหอย
ฮะโยนไม่ใช่โยนหินโยนหอย จ๊ะจ๋าพี่ภูมิเอารองเท้า อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
จับไปก่อนป่ะ
<laughs>
เร็ว
มาไม่โยนละไม่โยนละ
จ๊ะจ๋า
จู
ต่อหอยเอ้ยเฮ้ย รองเท้าลอยรองเท้าลอยรองเท้าลอย
อาจารย์รองเท้าอ่ะ
รองเท้าลอย
ไม่ต้องให้พี่ภูนะ
<laughs> พี่ภูมิกับจ๊ะจ๋าเนี่ยนะคะ ชอบแกล้งกันตลอดเลยนะ
พี่จอน
โอ้ยไปลึกด้วยไปลึกด้วยไปลึกด้วย เริ่มจะเอาคืนแล้ว
นี่เดี๋ยวมันจะโยนไปนู่น เฮ้ยจ๋าแมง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 อยู่ในรองเท้าเนี่ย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 
<laughs> เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ช่วย
เอาอีกแล้ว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 
แม่ พี่ภูมิจับเงินที่จ้า
อ๋อไม่เป็นไรเพียงนิดเดียวอ่าพี่พี่จูนเก็บมาให้ละ
จ๊ะ
อะไรจ๊ะจ๋า อะไรเหรอ
พี่ภูมิ
พี่ภูมิทำอะไร
แก
แกล้งฮะแกล้งอะไรอ่ะ
ทำให้หนูร้อนเลยอ่ะ เจ๊
ไม่ทำอะไรเลย
แม่จ๋า
จ๊ะจ๋าโดนแกล้งเหรอทำไมไม่เสียใจเลยอะ <laughs> จ๊ะจ๋าโดนแกล้งจ๊ะจ๋าโดนแกล้งแต่ไม่เสียใจนะคะเพราะว่าจ๊ะจ๋าอยากเล่นน้ำ
นอนเลย
<laughs> อ่ะ เอาละตอนนี้จ๊ะจ๋ารู้วิธีแล้วล่ะไหนดูสิ
เปียกหมดแล้ว
จ๊ะจ๋ายืนสิ จ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋าหันหน้ามาหน่อยอันนี้นะคะเอาเหน็บไปตรงเอวเลยนะ ดีนะไม่เอาห้อยคอไว้เลย
จ๊ะ แม่จ๋า
ตอนนี้เราเพิ่งมาถึง ชะอำนะคะเมื่อวานตอนเย็นเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหัวหินต่อไปไหม เอาล่ะวันนี้เราปิดคลิปนี้ไปก่อนน้องจ๊ะจ๋ากับพี่ๆ
ก็ขอได้
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวหลายๆที่เลยนะบ๊ายบา
บ๊าย
ย
บายพี่ภูมิ
<laughs>